Almond Star มาแล้ว ยังไม่ได้ไปไหนนะคะยังอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องพักผ่อนกันนิดนึงอะนะคะ เพราะว่าดวงตานะคะ ใช้งานได้ไม่เต็มที่หลายๆคนก็คือตกใจมากว่าพี่คะพี่เป็นอะไรคะเนี่ยตาจะบอดหรือเปล่าคะหรือว่าพี่คะพี่จะตุยเย่มารุเก้หรือเปล่าคะแต่ยังค่ะช่วงนี้นะคะ แค่จอประสาทตาบวมนะคะดิฉันก็ยังสามารถที่จะทำผลงานได้ค่ะ แต่อาจจะได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าดวงตาสองข้างโฟกัสไม่เท่ากันอันหนึ่งใกล้อันหนึ่งไกลมาค่ะวันนี้เราก็มาทำถาดปูนกันนะคะ เมื่อวันหยุดที่ผ่านมานะคะดิฉันก็ไปเปิดไลฟ์เช่นเคยจะ
วันนี้
paint เป็นถาดปูนลายทะเลลายทะเลของดิฉันนะคะ
ซึ่ง
ก็จะแบ่งออกเป็นน้ำนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นชายหาดครึ่งหนึ่งระหว่างรอยต่อแล้วก็มาเกลี่ยรวมกันนะคะ
ตรง
มันจะได้เหมือนว่าทรายมันจมลงไปในน้ำบ้างวันนี้ก็มาเติมคลื่นกันเลยค่ะ ใช้สีขาวในการเกลี่ยคลื่นนะคะ เป็นเส้นคลื่นโค้งๆไปมาขอบของสีขาวนะคะแล้วก็
รอย
blend ให้มันเนียนไปกับพื้นทะเลเลยมันจะได้ดูเหมือนคลื่นที่กำลังซัดไปที่ชายหาด oh my god
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส
นี่ค่ะหลังจากที่เราแต้มกันเสร็จแล้วนะคะจะมาดีดดีดดีดนะคะ สีขาวให้เหมือนน้ำมันกระเซ็นขึ้นมา ส่วนที่มันเลอะนะคะ แล้วก็เอาพู่กันป้ายแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แต่ได้ทะเลเสร็จแล้วยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เธอเราก็ต้องทำมิติให้มันดูมีมิติขึ้นมาหน่อยโดยเราจะใช้สีน้ำตาลของชายหาดผสมกับสีดำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
หนึ่ง
ให้มันดูเหมือนแบบน้ำซึมเข้ามาบนทรายก็จะเป็นเงาแล้วก็เป็นสีเข้มขึ้นแบบนี้เลยนะคะทำให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นไม่ทันนะคะดิฉันแนะนำนะคะ
ลักษณะ ใครท
ให้ย้อนกลับไปดู replay สักหนึ่งรอบนะคะ
อีกค่ะ พี่คะหนูอยากให้พี่ทำคลิปนานๆเลยค่ะสักชั่วโมงหนึ่ง
วิฉันจะตูริเย่มาดูเก้ก่อนแล้วไปเนี่ยเวลาภาคหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ก็อ่ะอันนี้เราก็มาเติมสีน้ำทะเลนะคะ ให้มีมิติเหมือนกันเราใช้สีน้ำเงินเข้มนะคะ ในการที่จะไล่ขอบแบบนี้ให้ดูคลื่นมันซัด
เกลียว
คลื่นมันเป็นชั้นๆแบบนี้เลยจากนั้นมาเติมเม็ดทรายกันค่ะจะใช้สีน้ำตาลเข้มเมื่อกี้นะคะ
หลัง เรา
ที่ว่าเป็นเงาเราเอามาดีดๆแบบนี้เลยให้เกิดเป็นเม็ดทรายนะคะ ส่วนไหนที่มันเกินลงไปในคลื่นแล้วก็เอาพู่กันจุ่มน้ำแล้วก็ปาดลบมาให้เรียบร้อยไปเราจะเอาสีน้ำตาลอ่อนมาจิ้มๆแบบนี้เลยให้เป็นเศษเปลือกหอยหรือว่าเศษหินที่อยู่บนชายหาดไปเราจะมาตกแต่งกันจ้านี่เราเริ่มเป็นวาดเป็นดาวทะเลนะเธอให้เป็นรูปดาวแบบนี้ใครจะใส่เป็นแมวน้ำหรือเป็นสัตว์ทะเลอื่นก็ได้นะอาจจะเป็นแบบปลาโลมามาเกยตื้นก็ได้
ต่อ ตอบ ร่างกรอบ หนูใส่เป็นปลาวาฬได้ไหมคะพี่
ถ้าวาดพอก็ได้เลยลูกหลังจากนั้นเราก็มาลงสีดาวทะเลกันเลยเราเลือกใช้สีส้มนะให้มันตัดกับสีชายหาดจะได้แบบสดใส
หลัง เพื่อไม่ให้
การเสียเวลานะจ๊ะเราก็มาเติมเปลือกหอยเพิ่มใครจะวาดหอยอะไรก็ได้นะจ๊ะเป็นหอยลายหอยแครงหอยแมงภู่โขดหอยขมหอยเชอรี่เสือหอยหลอดหอยใหญ่ไหย้อยเลยแล้วมั่วไปเลยแล้วเธอเติมไปเลยจะว่าเป็นเศษขยะที่มันเกยตื้นอยู่ก็ได้นะเปลือกหอยนะจ๊ะเราก็ลงแสงเงาให้เต็มเลยแล้วก็มาเติมแสงแบบนี้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอุ้ยงานชิ้นนี้มันดูแบบ
หรือว่าจะ หอย พูดไป ใคร เพื่อให้
realistic มากก็คือภาพเหมือนแบบเหมือนมากคิดว่ามันเหมือนแบบดูมีมิติลอยขึ้นมาเลยไหนเธอเม้นมาหน่อยซิว่ามันเหมือนเงาให้เรียบร้อยจากกับดาวทะเลนะเจ้านิ้วใส่สีพื้นไปแล้วตอนมาเติมแสงกันดีกว่าแสงเข้าทางไหนนะคะตรงข้ามมันก็จะเป็นเงานั่นเองจุดจุดลวดลายไปเลยนะคะตัวดาวทะเลเนี่ยมันจะเป็นพื้นตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมตัวมันจะเป็นจุดๆแล้วก็เติมจุดๆลงไปแบบนี้ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะใกล้จะจบและตามธรรมเนียมของเราเลยพวกเธอพิมพ์อีโมจิรูปคลื่นเปลือกหอยแล้วก็ปลาทะเลปลาทะเลมีหลายตัวมากเลยอ่ะอีโมจิอ่ะเธอลองเลือกมาซิว่าเธออยากจะเอาตัวไหนเต่าก็ได้นะเต่าก็ได้นะสัตว์ทะเลเป็นว่าเมนอีโมจิรูปคลื่นรูปเปลือกหอยแล้วก็รูปสัตว์ทะเลมาเลยตายแล้วลืมบอกหลายๆคนนะคะคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมาก
ไหนใคร ใส่แสง ฝั่ง ให้ ลูก อุ้ย ไว้ เอา ไว้ คะผลงานในคลิปพี่ปล่อยต่อไหมคะ
อยากได้ผลงานในคลิปต้องทำยังไงครับพี่ขายไหมครับ
หนูอยากได้ตัวในคลิปมากเลยค่ะพี่
เธอทุกคลิปเลยฉันเห็นเมนต์มาเยอะมากนะคะเธอผลงานในคลิปนะคะใครอยากได้นะคะดิฉันปล่อยต่อแชทมาถามได้เลยตอนนี้แทบจะล้นแล้วจะเต็มบ้านแล้วแต่บางตัวก็เออปล่อยไปแล้วนะมีคนแบบรับน้องไปแล้วนะจ๊ะถ้าสนใจนะคะทักแชทมาได้เลยเด้อและก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้ากับถาดปูนลายคลื่นทะเลโอทะเลแสนงามฟัสซิคอนเสิร์ตสายพอเอาไปเคลือบเดี๋ยวก็เงาแวบขึ้นมาเลยนะเออเหมือนเซรามิกเลยถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ทัก